สวัสดีครับ พบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะพามาดูเป็ดอายุครบ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ มาถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วก็แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ ก็ จากที่ผมแยกไว้ สี่ห้าตัวตั้งแต่ เอามาวันแรกนะครับ ตอนนี้ก็แข็งแรงนะครับ ไม่มีการตายนะครับ อาหารก็ยังเป็นอาหารโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินของอาหารไก่เนื้อนะครับ ส่วน การทำเล้าของเรานะครับ ก็จะเป็น เล้าค่อนข้างกว้างนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าคูณหกคูณเจ็ดเมตรนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เป็ดสองร้อยตัวนี่ดู ดูน้อยไปเลยนะครับ อาหารตรงนี้ เวลาเขากินอาหารเสร็จเขาจะมากินน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ต่ำสุดนะครับ ที่เตรียมไว้ ก็จะมีตะแกรง พลาสติกนะครับ รองไว้ เพื่อจะให้น้ำไหลลงพื้น ก็จะไม่แฉะนะครับ ก็จะดูสะอาด แก่ลูกเป็ดด้วย ดูภาพรวมๆของ เล้าลูกเป็ดนะครับ ถ้ามองในภาพรวมๆของการเลี้ยงเป็ดนี่ สำหรับผมนี่ คิดว่าเป็ดดูแลง่ายกว่าไก่นะครับ แต่ก็ มีปัญหาเรื่องหนึ่งคือ กลิ่นนะครับ กลิ่นของลูกเป็ดนี่ค่อนข้างจะ มีกลิ่นกว่าการเลี้ยงลูกไก่นะครับ เนี่ยตรงจุดนี้นะครับ จุดน้ำจุด เพื่อนๆก็ ดูแลความสะอาดดีๆนะครับ พื้นของเล้า ก็ควรใช้แกลบนะครับรองก่อน ให้อาหารไปแล้ว <laughs> ก็บางตัวก็อิ่มไปแล้วครับ นะ ก็มานอน ชอบอยู่กันเป็นฝูงนะครับ ไหนดูขนาดตัวหน่อยอ่าวิ่งวิ่ง ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ